สัญญาณอันตรายส่งผลผ่านตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นรวมถึงผู้ป่วยที่อาการหนักขึ้นและผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นสะท้อนความน่ากลัวของมหันตภัยโรคระบาดอุบัติใหม่ที่ยังไม่สามารถควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดได้ ความตื่นกลัวลุกลามแพร่กระจายไปทั่วทั้งประเทศในขณะที่ภาครัฐก็ได้ขยับหลายมาตรการแต่ยังถูกมองว่าไม่เข้มข้นเท่าครั้งแรก ทั้งที่สถานการณ์ในวันนี้รุนแรงกว่าหลายเท่านักนอกจากตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศแล้วรวมไปถึงการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในแทบทุกจังหวัดหรือรายชื่อจังหวัดที่มีคำสั่งประกาศให้มีการกักกันตัวผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ซึ่งขณะนี้มีทั้งหมด 47 จังหวัดแล้วแบ่งเป็นภาคเหนือ 15 จังหวัดภาคกลางตะวันออก 5 จังหวัดภาคใต้ 12 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 จังหวัด นอกจากนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาทางนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับการสั่งการและประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเพื่อยกระดับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเร่งด่วนโดยสั่งการให้มอบหมายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาสถานที่เพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับดูแลรักษาและแยกกักหรือกักกันผู้ติดเชื้อหรือผู้มีเหตุสงสัยว่าติดเชื้อโดยด่วนโดยขอความร่วมมือจากสถานศึกษา มหาวิทยาลัยโรงแรมหอประชุมสถานที่ของเอกชนหรือสถานที่อื่นใดที่มีความเหมาะสมรวมทั้งเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์เพื่อการตรวจและรักษาโรคและอุปกรณ์อื่นที่จำเป็นให้เพียงพอตามมาตรฐานทางสาธารณสุข ในส่วนเรื่องการถามหาความรับผิดชอบนั้นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักวิจัยซูเปอร์โพลเสนอผลสำรวจภาคสนามเรื่องใครรับผิดชอบโควิดรอบใหม่ปรากฏว่าเสียงสะท้อนหนึ่งที่น่าสนใจคือประชาชนมองว่ากลุ่มหนึ่งที่ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบคือกลุ่มการเมืองที่ยังเอาปัญหาโควิด -19 ซึ่งเป็นวิกฤตต่อชีวิตคนมาหาประโยชน์ทางการเมืองทั้งที่เป็นช่วงวิกฤตชาติที่ต้องจับมือหาทางออกร่วมกัน ขณะนี้ผู้จัดการรัฐบาลตัวจริงอย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีประชาชนเรียกร้องให้เอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดผับผิดกฎหมายย่านทองหล่อรวมทั้งเอาผิดกับผู้ประกอบการด้วยว่าต้องให้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ว่าทำผิดหรือทำถูกอย่างไรอันไหนผิดกฎหมายก็ทำตามขั้นตอนเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่แล้ว ทั้งนี้นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคามพรรคเพื่อไทยออกมาตั้งข้อสังเกตว่าบทลงโทษตำรวจที่เกี่ยวข้องคือผู้กำกับสน.ทองหล่อนั้นเพียงแค่การโยกย้ายให้ไปช่วยราชการและยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแตกต่างจากการระบาดรอบ2ที่จังหวัดระยองซึ่งมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนและย้ายระดับผู้การและผู้กำกับสถานีตำรวจ อย่างไรก็ตามต้องติดตามว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เกิดการระบาดรุนแรงในครั้งนี้จะได้รับการลงโทษอะไรบ้างหรือยังคงลอยนวลต่อไปเหมือนเดิม